ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการ อัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทุกคนแล้วก็สิ่งที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ หลังการอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพวกแพ็คนักเตะต่างๆนะครับที่ยังอยู่กับเรานะครับแล้วก็จะมีการหมดอายุไปแล้วก็จะมีการเข้ามาใหม่นะครับรวมไปถึง พวกอีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าพวกอีเวนท์ที่มีการแจกฟรีต่างๆนะครับก็มาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับทุกคนก็เน้นย้ำกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับทุกคนเป็นวันพฤหัสนะครับ ตัวเกมนะครับทุกคนจะมีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับก็คือปิดตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ จะเปิดอีกทีก็คือช่วงบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับทุกคน ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเปิดอีกทีก็คือช่วงบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับ ถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้น หรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับ ก็เรามาดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ เริ่มที่อย่างแรกคือในส่วนของสิ่งที่เราต้องเจอทุกวันนะครับ เป็นในส่วนของ login bonus นะครับ วันนี้ก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีการแจกทองฟรีกันอีกด้วยนะครับ รวมไปถึงเนี่ยทุกคนเป็น Blue Lock Collaboration Campaign นะครับ ก็มีการแจกฟรีเป็นไอเทมอัพเลเวลกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็รับฟรีกันทุกวันเช่นเคยนะครับ และก็นี่ทุกคนสำหรับ Special Login Bonus นะครับ ก็คือเป็นการแจกฟรีไอเทมของ Position Booster นะครับ วันนี้ก็มีการแจกฟรีทุกวันเหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมล็อกอินเพื่อรับของฟรีกันด้วยเลยกันนะครับ และเพิ่มเติมก็คือนี่ทุกคนน่าจะมีการแจกฟรีอีกหนึ่งอันนะครับสำหรับไอเทม Change Deal ของแพ็ค Blue Lock อันนี้นะครับ ก็คือเป็นการแจกฟรีไอเทม Change Deal การเปิดแพ็คฟรีนะครับ ก็คือเป็นแพ็คของเนี่ยทุกคนสำหรับนักเตะแจกฟรีนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ก็คือมีการแจกฟรีไปแล้ว สามถึงสี่ ตัวนะครับ ก็วันพรุ่งนี้นะครับก็คือหรือว่าเอาเป็นวันนี้ทุกคนหลังการอัปเดตนะครับ ก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแพ็คของ Blue Lock หรือว่าการแจกฟรีไอเทม Change Deal นะครับ ต่อมาเรามาไล่เรียงทางฝั่งของแพ็คนักเตะอื่นๆกันบ้างนะครับ ก็มาไล่เรียงดูเลยกันนะครับว่ามีแพ็คไหนที่ยังอยู่กับเรากันบ้างนะครับ หรือว่ามีแพ็คไหนที่หมดอายุไปกันบ้างนะครับ เริ่มที่แพ็คของนิคน Epic ก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ Big Time Arsenal นะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับเรายาวๆจนถึงวันจันทร์เลยนะครับสำหรับแพ็คของ Big Time Arsenal นะครับที่นำทัพโดยกราเบรียลมาติเนลลี่นะครับคายฮาวเวตกับคนเลยก็โทมิยาสุนะครับรวมไปถึง แพ็คของทุกคนสเปนลีกการ์เดียนคนหรือว่าแนวรับของลาลิกาสเปนนะครับก็นำทัพโดยโรเบโตคาร์ลอสคนอาร์เบิร์ตเฟเรนะครับแล้วก็ชาเบียลอนโซนะครับซึ่งสองแพ็คนี้นะครับจะอยู่กับเรายาวๆถึงวันจันทร์หน้าเลยด้วยกันนะครับ และสำหรับตำนานแพ็คใหม่นะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมช่วงบ่ายๆของวันนี้แล้วกันนะครับว่าจะเป็นคิวของตำนานคนไหนที่จะเข้ามาให้เปิดนะครับเพราะว่ายังเหลือตำนานอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่หลุดเข้ามาในฐานข้อมูลนะครับแต่ว่ายังไม่เข้ามาให้เปิดนะครับเช่นเดียวกันกับแพ็คของ Big Time Manchester United นะครับวันนี้ก็หลุดเข้ามาในฐานข้อมูลแล้วเช่นกันนะครับแต่ว่ายังไม่มาให้เปิดเลยเช่นกันนะครับวันนี้ก็ต้องรอลุ้นการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ ต่อมาคือในส่วนของ Player of the Week นะครับสำหรับแพ็คปัจจุบันที่เพิ่งหมดอายุไปนะครับคือมีมาทั้งหมดสองรูปแบบด้วยกันนะครับเป็นรูปแบบของ Worldwide การ์ดสีเขียวนะครับแล้วก็รูปแบบของ UEFA Champions League การ์ดสีม่วงนะครับซึ่งสองแพ็คนี้นะครับหมดอายุแล้วที่เรียบร้อยนะครับเมื่อเกมเปิดมาก็จะไม่เจอแล้วนะครับสำหรับสองแพ็คนี้ และสำหรับแพ็คใหม่นะครับคนเมื่อวานนะครับตัวเกมได้มีการยืนยันเงามาทั้งหมดหนึ่งเงาด้วยกันนะครับเป็นเงาที่มาพร้อมกับไอเทม booster นะครับเป็นสัญชาติของเยอรมนีทุกคนก็มีการเปิดเผยมาหนึ่งเงาตามนี้นะครับ และเมื่อผมหาข้อมูลก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของโฟเรียนเวียสทุกคนตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับ มาในสีเสื้อของทีมชาติเยอรมนีนะครับมาพร้อมกับไอเทม booster นะครับก็เจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือจะนำทัพโดยโฟเรียนเวียสนะครับแล้วก็อีกสิบคนที่เหลือก็คือต้องรอลุ้นอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับที่จะมาพร้อมกับโฟเรียนเวียสนะครับก็ทุกคนรอใครกันอยู่บ้างอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ระหว่างนี้เรามาดูสองการคาดการณ์คร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มที่การคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือหน้าตาคร่าวๆของการคาดการณ์จากสื่อต่างประเทศนะครับเป็นคิวของ Player of the Week ทีมชาตินะครับ ก็มีมาทั้งหมดสิบเอ็ดคนด้วยกันนะครับนำทัพโดยโทนี่โกสนะครับแต่ว่าความเป็นจริงก็คือน่าจะเป็นโฟเรียนเวียตมาแทนโทนี่โกสนะครับ มีบูโน่เฟรนเดสครับทุกคนมีโลเซลโซนะครับแล้วก็นักเตะเพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของการคาดการณ์ของคนไทยกันบ้างนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของเพจเล่นแต่เปสนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจเล่นแต่เปสด้วยแล้วกันนะครับ ก็นำทัพโดยโฟเรียนเวียสคนอังเคลดิมาเรียนะครับโคดี้กักโบ และก็มีโดมินิกโซบอสไลครับทุกคนเปเยกีนี่นะครับ ซิเลนสกี้ทุกคนเลยก็เพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็สมมติว่ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีใครอยากได้โฟเรียนเวียสกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีโดยไอเทมดาวนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับเรายาวๆอีกประมาณสองสัปดาห์เลยด้วยกันนะครับยกเว้นแพ็คของ Classic Number สิบนะครับก็คือเหลืออีกหนึ่งเดือนกว่าๆเลยด้วยกันนะครับ และอีกหนึ่งอย่างก็คือสำหรับแพ็คที่มีมาให้เหมานะครับเป็นแพ็คของฟิลิปโปอินซากินะครับที่มีมาให้เหมาพร้อมกับเป็นแพ็ค Blue Lock นะครับทุกคนก็คือแพ็คนี้เลยนะครับเป็นโยอิชิอิซากินะครับก็คือมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะครับก็ยังอยู่กับเราอีกสองสัปดาห์เลยด้วยกันนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เหมาหรือว่ายังเก็บทองรอเหมาอยู่นะครับก็สามารถเก็บทองได้เรื่อยๆเลยนะครับ ต่อมาเรามาในฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มที่อีเวนท์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับอีเวนท์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับมีหนึ่งอีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงคือ Challenge Event ของ Unlimited ที่เป็นรูปภาพของ Manchester United นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับ และต่อมาคืออีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ กันบ้างนะครับก็สำหรับอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับเริ่มที่อันแรกก็คือเป็นทัวร์อีเวนต์ของ European Club นะครับวันนี้ก็เป็นการแจกฟรีไอเทม Change Deal การเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หมดอายุเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ Mission Objective นะครับวันนี้ก็ยังเหลือเวลาอีกสองสัปดาห์เลยด้วยกันนะครับเช่นเดียวกันกับแคมเปญนี้ทุกคนเป็น Blue Lock Collaboration Campaign นะครับก็คือเหลือเวลาอีกสองสัปดาห์ด้วยกันนะครับสำหรับการแจกฟรีต่างๆหรือว่ารายละเอียดที่ทุกคนเห็นตามนี้นะครับก็คืออยู่กับเรายาวๆอีกสองสัปดาห์เลยด้วยกันนะครับสำหรับการแจกฟรีสิ่งของเหล่านี้นะครับ และปิดท้ายด้วยในส่วนของ Daily Game นะครับสำหรับ Daily Game ทุกคนหรือว่าการดวลจุดโทษในส่วนของ Daily Game นะครับบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนนะครับเข้าไปยิงจุดโทษกันด้วยนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า ในส่วนของของรางวัลที่มีการแจกฟรีนะครับก็คือหลังการอัปเดตที่ผ่านมานะครับตัวเกมได้มีการเพิ่มรางวัลเข้าไปคนก็คือในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ มีนักเตะเพิ่มเข้ามาอีกสามตัวนะครับเป็นคาฮาโนกูทุกคนซาวิกนะครับแล้วก็วิลแชร์นั่นเองนะครับวันนี้ก็อย่าลืมเข้าไปยิงจุดโทษเพื่อรับของฟรีกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับสำหรับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็สิ่งที่ยังอยู่กับเรานะครับรวมไปถึงสิ่งที่จะเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้นะครับก็ ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับทุกคนตัวเกมนะครับมีการปิดอัปเดตนะครับจะเปิดอีกทีก็คือช่วงบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.